สวัสดีค่ะ พบกับช่องเพาะปลูก channel อีกแล้วนะคะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนค่ะ ค่ะในวันนี้นะคะเพาะปลูก channel นะคะ เชื่อว่าทุกๆบ้านเลยนะคะคงจะเคยประสบปัญหามดนะคะเขาเข้ามารบกวนพื้นที่อยู่อาศัยของเราอย่างแน่นอนใช่ไหมคะ ซึ่งปัญหาเหล่านี้จะหมดไปนะคะ เพราะว่าเพาะปลูก channel จะพาเพื่อนๆนะคะ มา ทราบถึงวิธีการและขั้นตอนในการ ไล่มดไล่แมลงนะคะ ด้วย วัสดุที่สามารถหาได้ในครัวเรือนของเรานั่นเองนะคะ ซึ่ง ก่อนจะไปทำการรับชมนะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เพาะปลูก channel ด้วยนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ และวัสดุที่เราจะใช้ในการทำสารกำจัด มดนะคะ สารไล่มดไล่แมลงนะคะ แบบธรรมชาตินะคะ ปลอดสารเคมีนั่นก็คือเปลือกไข่นั่นเองค่ะ โดยเราจะทำการนำเปลือกไข่นะคะที่เรา เก็บสะสมไว้นะคะ ประมาณหนึ่งไปตากแดดนะคะ ไว้สักประมาณ 5 วันนะคะ เพื่อให้เขาแห้งนั่นเองค่ะเพื่อนๆ มาดูขั้นตอนต่อไปเลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปนั้นนะคะ เรานำเปลือกไข่ที่เราตากแดดไว้ 5 วันแล้วนั่นแหละค่ะ มาทำการคั่วนะคะ หรือว่าย่างไฟให้เขา แห้งนั่นเองนะคะ ให้เขาเกิดความร้อนนะคะ ในการกำจัดมดไล่มดไล่แมลงนะคะ โดยการใช้เปลือกไข่นะคะ เราจำเป็นที่จะต้องทำให้เปลือกไข่เกิดความร้อนนะคะ เพราะว่าในเปลือกไข่เขาจะมี เขาเรียกว่าสารอาหารที่เป็น กำมะถันนะคะเพื่อนๆนะคะ เขาจะต้องทำให้เกิดความร้อนก่อนนะคะ ซึ่ง โดย ทั่วไปแล้วนะคะ เปลือกไข่เขาจะมีส่วนประกอบเกือบทั้งหมดเลยนะคะ เป็นแคลเซียมคาร์บอเนตนะคะ เมื่อเรานำเปลือกไข่ไปคั่วหรือว่าย่างไฟเนี่ยนะคะ แล้วนำมาผสมกับน้ำจะทำให้แคลเซียมคาร์บอเนตเนี่ยแหละค่ะ กลายเป็นแคลเซียมไฮดรอกไซด์นะคะ ที่เขาจะมีฤทธิ์เป็นด่างนะคะทำให้สามารถไล่มดได้ เพราะว่า เมื่อ เรา ทำให้เป็นด่างแล้วนะคะ แคลเซียมไฮดรอกไซด์เนี่ยแหละค่ะเขาจะไปทำลายฟีโรโมนนะคะ สารนำทางของมดที่มีฤทธิ์เป็นกรดนั่นเองค่ะทำให้มดไม่สามารถที่จะ ไปยังบริเวณที่มีสารแคลเซียมไฮดรอกไซด์นั่นเองค่ะ เมื่อเรานำสารแคลเซียมไฮดรอกไซด์เนี่ยนะคะไปฉีดพ่นบริเวณที่มีมดเนี่ยค่ะเขาก็จะไม่สามารถมาบริเวณนั้นได้นั่นเองนะคะ จะเห็นได้ว่านะคะ เปลือกไข่นะคะเป็นวัสดุเหลือใช้นะคะในครัวเรือนที่มีคุณประโยชน์นะคะ ที่สามารถไล่มดได้ไล่แมลงได้นะคะ อย่างไม่น่าเชื่อเลยค่ะเพื่อนๆนะคะ แถมยังหาง่ายนะคะ ราคาไม่แพงและที่สำคัญคือ ปลอดภัยกว่าการใช้สารเคมีในการกำจัดมดไล่แมลงอีกด้วยค่ะเพื่อนๆโดยขั้นตอนนี้นะคะ นี่ค่ะ เราคั่วไฟแล้วนะคะ เขาก็จะมีลักษณะไหม้แบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีกลิ่นฉุนด้วยค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ อันนี้เราทำการคั่วจนแห้งแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนต่อไปเลยค่ะ นี่ค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะ ก็จะเป็นวิธีนำเปลือกไข่ที่เราคั่วหรือย่างไฟจนแห้งนะคะ แล้วก็ไหม้แล้วนะคะ เขาจะมีกลิ่นฉุนนิดหน่อยนะคะเพื่อนๆนำมาทำการบดให้ละเอียดนะคะ โดยวิธีการบดนั้นเราจะใช้วิธีการตำนะคะ หรือว่าจะใช้เครื่องปั่นนะคะ ปั่นให้ละเอียดก็ได้นะคะ แต่ในวันนี้เพาะปลูก channel ใช้เป็นครกในการตำนะคะ เพราะว่าจะเป็นการออกกำลังกายไปในตัวนะคะเพิ่มความสุขภาพดีนะคะ นี่ค่ะตำให้ละเอียดแบบนี้นะคะ ซึ่งวิธีการใช้นะคะก็มีวิธีการใช้ที่นำไปใช้อยู่ประมาณ 3 วิธีด้วยกันนะคะ โดยวิธีแรกนะคะ วิธีที่ง่ายเลยนั่นก็คือการนำเปลือกไข่ที่คั่วไฟจนแห้งแล้วนะคะ แล้วก็บดให้ละเอียดเนี่ยค่ะนำไปโรยโดยตรงเลยค่ะ บริเวณที่มีมดนะคะ ซึ่งวิธีนี้นะคะนิยมนำไปโรยรอบๆโคนไม้ดอกไม้ประดับหรือว่าไม้ผลนะคะ หรือไม่ก็จะเป็นพวกพืชผักสวนครัวนะคะ ซึ่งสามารถนะคะใช้ได้กับไม้ทุกประเภทเลยค่ะเพื่อนๆนะคะ วิธีการโรยโดยตรงเลยนะคะ ส่วนวิธีที่ 2 ที่เราจะนำไปใช้นะคะ ก็คือเราจะต้องนำไปผสมน้ำก่อนค่ะเพื่อนๆ โดยเราจะนำไปผสมน้ำแล้วก็ทำการหมักทิ้งไว้ประมาณ 15-20 นาทีนะคะ หรือไม่ก็หมักข้ามคืนเลยก็ได้ค่ะ เมื่อเราหมักได้ที่แล้วนะคะ ก็จะนำมาทำการกรองนะคะ เอาเฉพาะน้ำนะคะ ใส่กระบอกฉีดนะคะ เป็นขวดป๊อกกี้หรือขวดสเปรย์ก็ได้ค่ะเพื่อนๆ เอาไว้ฉีดพ่นบริเวณที่มีมดนะคะ หรือมีแมลงนั่นเองค่ะเพื่อนๆ แต่วิธีการนี้นะคะจะต้องผ่านการคั่วแล้วก็ย่างไฟก่อนนะคะ ถึงจะสามารถนำมากำจัดมดแล้วก็ไล่แมลงได้นะคะทีนี้มาดูวิธีที่3นะคะสำหรับการนำเปลือกไข่ไปใช้นะคะ วิธีที่ 3 ก็คือ การนำไปผสมกับดินสอพองและก็ปูนปลาสเตอร์นั่นเองค่ะเพื่อนๆ ซึ่งนำส่วนผสมทั้ง2อย่างที่กล่าวมานะคะ คือดินสอพองและก็ปูนพลาสเตอร์เนี่ยค่ะ มาเติมน้ำเล็กน้อยนะคะคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ให้ทั่วนะคะ ให้ส่วนผสมทั้ง2อย่างเนี่ยนะคะ เข้ากันดี หลังจากนั้นเราก็นำไปหยอดลงกับภาชนะที่เป็นแท่งนะคะ ที่เป็นแม่พิมพ์ที่เป็นแท่งๆนะคะเพื่อนๆ แล้วก็นำไปตากแดดจนเขาแข็งนะคะ เขาก็จะกลายเป็นแท่งชอล์กนะคะ เราก็สามารถนำตัวนี้นะคะไปวางไว้บริเวณที่มีมดแล้วก็แมลงได้นั่นเองค่ะเพื่อนๆ ซึ่งเป็นการวิธีดังกล่าวนะคะ ที่ เพาะปลูก Channel ได้พูดมาเมื่อกี้นะคะ เป็นวิธีที่เขาเรียกว่าภูมิปัญญาชาวบ้านนะคะ ที่เขาทำกันมานานแล้วนะคะ ซึ่งอันนี้นะคะก็เป็น ถือได้ว่านะคะ ปลอดภัยนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ใช้สารเคมีเลยนะคะ เพราะว่าเราใช้วัสดุที่สามารถหาได้ในครัวเรือนของทุกๆบ้านเลยค่ะเพื่อนๆนะคะ ซึ่งแน่นอนค่ะทุกบ้านต้องกินไข่ เพาะปลูก Channel เชื่ออย่างนั้นนะคะ เราก็เก็บไว้ค่ะ อย่าทิ้งนะคะเพื่อนๆนะคะ เป็นได้ทั้งปุ๋ยนะคะ ปุ๋ยอย่างดีปุ๋ยชั้นดีด้วยค่ะเพื่อนๆนะคะ แล้วก็เป็นปุ๋ยสูตรประหยัดนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าเป็นประโยชน์นะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เพาะปลูก Channel ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ